ทุกเที่ยเลยเนาะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับมาชมนกบ้านน้องเขานะครับมีนกเยอะแยะเป็นนกต่อทั้งนั้นเลยนะครับ พี่เฉลยเยอะแยะ น้องเขาจัดเข้ามาตามภาษาวัยรุ่นครับ ได้ยินข่าวที่ไหนคนชอบต้องไปทุกที่นะครับตัวไหน เสียงดีตัวไหนต่อเก่งนะครับต่อหมานน้องก็จะไปจัดสรรมา อันนี้เป็นตัวหลิ่วตันครับเออเออไม่ใช่หลิ่วเฟือง หลิ่วเฟือง ปากไม่ไวเหลือเกินในหลิ่วตันหลิ่วตันครับหลิ่วตันเยอะครับอยู่บ้านครับ อ่าหลงซะหน่อย เนี่ยครับมีมี หลิ่ว แล้วก็มีกุกครับเป็นหลิ่วเฟืองครับ ครับอยู่ข้างนู้นก็เสียง อ่าทาง หลังบ้านก็เป็นเสียงเสียงเล็กครับ อืม นี่ครับได้ยินเสียงไหมครับ เสียงนวล เสียงนิ่มนะครับ นวลคูอยู่นะครับ นี่มีกุกแล้วเมื่อกี้เนี่ยกุกน้อยๆ ทางนู้นก็คูอยู่ครับเดี๋ยวอีกสักครู่ผมจะเอาเอามาจดให้ให้ชมนะครับ เอ่อนี่คือเจ้าลูกผสมนะครับเป็นนกต่อดินนะครับ ซึ่งได้เฉลยมา เยอะพอสมควรนะครับ น้องเขาก็จะน่าจะขายอยู่แล้วครับเพราะว่า หันมาเล่นทางเพนียด แล้วก็ วันนี้ว่าจะออกไปต่อด้วยกันนะครับจักรพงศ์ก็จัดเตรียม อุปกรณ์มาเรียบร้อยครับเดี๋ยวชมชมนี่ครับ อุปกรณ์จักรพงศ์นะครับเอาซาเล้งมานะครับ นกก็ นี่ครับผ้าคลุมสีลายๆนะครับ เพนียดพร้อมนะครับใส่ซาเล้งมา อุปกรณ์ครบมือนะครับ อ่ะเดี๋ยวชม อ่ะน้องเขากำลังจะ เอานก มาจวดให้ฟังนะครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายจวดจวดให้ฟังเป็นนก
เสียงใหญ่เสียงกลางหาใหญ่
เสียงกลางไปใหญ่หนึ่งกุก หนึ่งกุก ไม่มีหลิวไม่มี เอ่อ คูองคูอ่างก็ไม่มีแต่เฉลย ประมาณ
กับนก กำลังหลินพ่อหลินแหละเฮ้ยสิบกว่าตัว
สิบสิบกว่าอ่าเนี่ยเฉลยสิบกว่าตัวนั้นแหละครับ
ตัวนี้ เรียกคำคู่คำครับ
เรียกคำ
คนตัวนี้กะมีมี นกคำคู่คำ
หนึ่งขับสองขัด
แม่นครับ
เออ นี่ก็เป็นเป็นนกคารมนะครับน้องเขาบอกว่ามีคารมเรียกไปคูไปนะครับอายุกรง
เก่าแล้วนี่เก่าแล้ว
เขาแต่คือโบจวดเอาเอามาเอามาจดใกล้ๆมึงดู
นกตัวนี้มันผมเห็น
อืม
นกโดนแล้ว
เนี่ยครับอ่าดูดูมันจะจวดหรือเปล่า อ่า เราเอาปลดปลดเอ็น ต่อดินมาเนี่ยปล่อยบ่เอ็นแบ่งบ่ต่อดินแบ่งอ่าแบ่งนะครับเดี๋ยว ยังไงก็ทักมาได้นะครับแบ่งน้องก็แบ่งนะครับไม่แบ่งตัวเดียวเนาะ ใช่ไหม
ชอบเสียงไหนบอกได้ครับ
อ่าชอบเสียงไหนบอกมา
เสียงเล็กก็เยอะ
อืมเสียงเล็กก็เยอะเสียงกลางก็เยอะนะครับอ่ะ เอาจัดจัดเสียงเล็กมาจัดเสียงเล็กมาชมหน่อย อลังการหน่อยนะครับ อ่า <coughs> นี่ครับ นกตัวนี้ต่อดินนะครับต่อดินแบ่งเหมือนกัน
คือเหมือนแต่ว่านกน้อยแปลกๆมามันเด่น
เออครับ มาจะไปต่อดินนะครับ พวกนี้ครับ นกเยอะแยะ กำลังขึ้นกำลังจวด ครับ น้องๆคนไหน ท่านไหนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่อยากได้นกอยากได้ เศร้าได้เพนียดดินดำนะครับอาหารนกนะครับธัญพืชผสมสมุนไพร อย่าลืมนะครับ ทักมาได้เลยตามเบอร์โทรที่ผมให้หลังคลิปนะครับ เบอร์โทรถ้าต้องการนกก็ โทรมาหาผมถ้าต้องการดินดำก็มี ภูมิพัฒน์ นะครับเอ้ยณัฐกิจนะครับถ้าเศร้าก็ภูมิพัฒน์นะครับ ครับตัวนี้คอล่อนนะครับ คอลอกมาตั้งแต่อยู่ในป่านะครับไปต่อได้มา แสดงว่าเหยี่ยวดึงมาแต่ก็จวดดีเหลือเกินนะครับ ในซาเล้งครับ นกจักรพงศ์ก็จวดอยู่นู่นครับ ได้ยินไหม โน่นเรียกอยู่นู่นครับ อ่านี่ครับไอ้นกเสียงเล็กนะครับ อ่าเล่นเล่นได้เบิ้ลมือป่ะ
ครับตัวตัวผ่าตัวผ่าพุ่มสีฟ้า
ตัวผ่าคุ้มสีฟ้าเล่นได้เบิ้ลมืออืมเออ
กับแค่นี้ แต่ว่า ไปไปฟ้านี่เอาแน่นอนเพราะว่าผมไปซื้อมือ
โอ้พาไปทุกมือแต่ว่า
ครับ
อ่าไปทุกวันนะครับน้องเขาไปทุกวันแต่จวดดีเหลือเกินแต่อายุนกเนี่ยเป็นไง
อายุนั่นไหนนกละสองปี
สองปีครับ
เพิ่งนี้ นกตัวนี้เพิ่งผมเพิ่งเรียนปีนี้อ่ะเพราะว่า
ตัวนี้ ตัวนี้ล่ะ
วันนี้เพิ่งนกปีนึงครับ
เฉลยไม่เยอะนะครับพวกนี้เฉลยยังไม่เยอะแต่ถ้านั่นได้ ถ้าต้องการก็ได้เลยเสียงเล็กนะครับนี่
เนี่ยตอนนี้คันคันเร็วเนี่ยคันเร็วสุดเลย
ได้เรียกเยอะนี่ครับ นี่ครับ
มานี่เอาตัวนี้เดี๋ยวต่อเลยมา
นี่ครับชม นี่ชมนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาว ไทยที่อยู่ในประเทศที่อยู่ต่างประเทศนะครับพี่น้องชาว ต่างประเทศที่มาอยู่ในประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวกัมพูชา ชาวเมียนมาชาว มาเลหรือ ชาวสปลาวนะครับ ละแวกใกล้เคียงบ้านเรานะครับที่ฟังจักรพงศ์ฟังรู้เรื่องฟังออกนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้กำลังแรงใจนะครับ ให้ ความเมตตานะครับ พี่น้องชาวเหนือชาวใต้ชาวกลางชาวอีสานนะครับที่ให้ความเมตตาให้ กำลังแรงใจจักรพงศ์ในการสั่งอาหารนกสั่งข้าวสั่งเพนียดนะครับ ทางจักรพงศ์ก็จะจัดส่งให้ทุกท่านถึงมือทุกท่านนะครับถึงจะช้าหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าช่างก็ทำไม่ทันส่ง เยอะจริงๆนะครับไม่ใช่ว่า จะมีแต่เราคนเดียวมันมันมันหลายคนนะครับต้องแบ่งไปตามตาม คิวนะครับ ไม่ให้ ไม่ไม่มีการเบียดผิวนะครับได้ทุกคนแต่ช้าหน่อย ถ้าคนไหน ยังนานได้หน่อยก็ทักมาได้เลยนะครับก็บางทีก็อาจจะน้องๆก็อาจจะทำตกหล่นมั่งแต่ก็ทักมานะครับเพื่อกระตุ้นนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าหลงลืมนะครับบางทีเขียนไว้บางทีก็ลืมนะครับ อ่าก็ ชมเจ้า เสียงเล็กนะครับ สองตัวนี่ครับเอาตัวปีกนี้ทำไมมันหลุดออก ตตัวนั้น
มันถ่ายมันตั้งใจขน
ถอนถอนมือไทย
มันถ่ายครับ
เดี๋ยวองป้ามาไทยจังสัน ยังยังขันดีนะครับขนาดไทยยังขันดีเอามาใกล้ๆรถ ได้ปะ อ่ะเอาดูตัวนี้ครับอันตัวนี้เรียกคำคูคำบ่
บอกกันจริง
เอาเอาคือบอกมาตัวนั้น เอาเรียกคำคู่คำมาเบิ่งน้ำเนี่ย อ่าเสียงเล็กนะครับอ่าอย่างไงก็ราคาราคาเดี๋ยว อ่าก็ถามจักรพงศ์มานะครับเดี๋ยวผมจะ จัดการกับน้องไปให้ชอบตัวไหน แคปหน้าจอมาเลยนะครับแคปหน้าจอมา จะได้ ชี้ถูกตัวนะครับตัวนี้เรียกคำคูคำ คารมนะครับ คารมแทรกนะครับคารมป่าแต่ไม่ไม่ใช่จะรัวเหมือนลูกผสมนะครับ อ่าเป็นมี เวลานกเข้าร่วมเวลาอยู่บ้านก็ทำเป็นบางครั้งนะครับไม่ใช่ว่าจะอาชีพนะครับมี แต่ไม่เยอะนะครับ
มันเป็นทุกเที่ยเลยเนาะแล้ว เนี่ยเมื่อเราคำมันกันเรียนไงตอนท้องเขาจะใช่เปล่าหนูให้ดูสมหมอเขาว่านี่ไหม เขาว่าเล่นดูสม
ก็ คุยมาก็ประมาณนานพอสมควร ประมาณเก้านาทีสิบนาทีแล้วครับก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง ทุกท่านที่ให้ความเมตตานะครับ ผมจะ นำสิ่งดีๆและเอาหาสาระดีๆมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ วันนี้ก็ ถ้าพูดอะไรผิดพลาดไปนะครับ พูดไม่เพราะพูดจาไม่สนอหูก็ขออภัยด้วยขอ ความเมตตานะครับไม่ใช่ว่าจะ ถูกใจทุกคนนะครับ ทุกสิ่งอย่างมีผิดพลาดนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ เก่งเพียงคนเดียวนะครับพี่น้องคนไหนที่อยากจะ แนะนำจักรพงศ์ก็ รับฟังคำแนะนำนะครับ ในสิ่งที่ดีๆนะครับ จะได้ต่อยอดไปในวงการนก ของเราให้เจริญรุ่งเรืองได้เล่นกันชั่วลูกชั่วหลานนะครับนกเขามีมา หลายร้อยปีผมผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าผมเกิดมาผมเห็นเลยนะครับ อ่ะพูดไปก็ นานนะครับ ไปจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ